สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กันยาถึงวันที่ สิบหก ตุลานะคะ วันนี้ก็มาพบกับเทพธิดาพยากรณ์นะคะ และไพ่ยิปซีทั้ง สิบ ใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิบ ใบนี้มีไพ่ใบแบบไหนบ้างนะคะ โอ้ เรื่องงานเลยค่ะ ใบแรก อืม อืม Judgment อืม งานเงิน อืม เรื่องเงิน อ๋อ อนาคตนะคะ ใบที่หก ราศีกัน อืม ก็ถือ ถือว่าดีอยู่บ้างนะคะ ชาวราศีกันเนาะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ มีความหมายยังไง ค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหยิบได้ไพ่งานนะคะ ท่านจะต้องเผชิญกับคู่แข่งนะคะ ที่เขาเรียกว่า คู่แข่งการแก้ไขปัญหานะคะ อุปสรรค ตอนนี้ที่มีอยู่ตอนนี้คือท่านจะต้อง ต่อสู้อย่างสุดพลังเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันมี ไม้เท้านะคะ แล้วก็สู้กับมังมังกรหรือว่าปีศาจนะคะ ตัวนี้เนาะ หรือบางคนนะคะ ก็เกี่ยวกับงานเนาะ การสมัครงานเนี่ยก็คือ ทำอะไรก็ติดขัดอยู่นะคะ ช่วงนี้แต่ว่ามันก็เป็นแค่ระยะสั้นๆเนาะ อดทนไปก่อนนะคะ อืม อย่าทำอะไรที่ใหญ่เกินตัว หรือดันทุรังนะคะ ให้เชื่อคนอื่นบ้างเนาะ ส่วนของใบที่สองนะคะ เหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไปเนาะ ก็เกี่ยวกับเรื่องงานเหมือนกันนะคะ คุณมีไอเดียไม่รู้จบนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์นะ บางทีนะคะ ช่วงที่คุณอยู่ว่างๆนะตอนนี้นะคะ พยายามเอาไอเดียมาทำเป็นอาชีพหรือว่าธุรกิจก็ได้ มันจะทำให้แบบมีความตื่นเต้นและท้าทายนะคะ ตัวนี้เนาะก็เกี่ยวกับ หรือว่าการออกไปพบปะกับคนอื่นอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรา มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเนาะ ช่วงนี้นะคะ เกี่ยวกับเขาเรียกว่า ถ้าแต่ถ้าทำงานเกี่ยวกับ ขับรถการขนส่งหรือว่าอู่รถอย่างเงี้ย ถ้าอะไรเกี่ยวกับรถนะคะ มันก็จะเป็นแง่บวกเนาะ ตัวนี้นะคะ อืม เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นที่รักของมิตรสหายอยู่นะคะ ช่วงนี้เนาะมีเพื่อนมาก แต่ว่าเขาเรียกว่า เป็นคนที่ อารมณ์ค่อนข้างร้อน นะคะ พยายาม อย่าอย่าใจร้อนนะคะ ช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันจะทำให้ อะไรที่มันติดขัดมันก็จะติดขัดเยอะกว่าเดิมนะคะ ในส่วนของใบที่สามนะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังตำแหน่งของบ้านครอบครัวญาตินะคะ อันนี้จะเป็นไพ่ Judgment นะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับ เวรไพ่กรรมหรือว่าบุญกรรมเก่าที่เราทำมาตอนนี้นะคะ ก็พยายามเร่งสะสมบุญนะคะ เพราะว่าบุญเก่าบางทีถ้าเราใช้ไปมันก็จะหมดเนาะ หรือว่าถ้าใครทำอะไรไม่ดีกับเรานะคะ เขาก็จะรับเขาก็จะได้รับกรรมนั้นนะคะ ในส่วนของเราถ้าเราทำไม่ดีกับใครเราก็จะได้รับสิ่งนั้น เหมือนกันนะคะ แต่เราแต่ถ้าเราทำดีนะคะ แล้วมี เอ่อมีทำความดีแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลเพิ่ม มันก็จะดีขึ้นไปค่ะ ในส่วนของไพ่ใบที่สี่ ใบที่ห้านะคะ จะออกเป็นเรื่องการเงินเหมือนกันนัดเป็นฐานส่งเสริมดวงหรือว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ การเงินของคุณไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก็บเงินอยู่นะคะ ชาวราศีกันย์เนาะ เกือบเขาเรียกว่าจะขี้เหนียวก็ว่าได้เป็นคนที่เวลาจะใช้เงินนะคะ ใช้รอบคอบ แต่ว่าบทเวลาที่คุณจะจ่าย คุณก็จ่ายไปกับของที่ไม่จำเป็นเหมือนกันนะ เก็บเยอะแล้วก็บางทีอ่ะ พอบทจะใช้ก็ใช้เลย แต่ก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ การกู้ยืมถ้าเราไม่ไปยืมเขาก็จะมีคนมายืม อันนี้ก็ถ้าเก็บแล้วเวลาจะใช้ก็คิดให้ให้ดีก่อนนะคะ ค่ะ ไพ่ใบที่หกนะคะ เป็นใบ เอ่อ เป็นไพ่ของ ใบของอนาคตนะคะ ก็คือได้ไพ่ราชินีแห่งความมืด หรือเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ต้องการพักผ่อนนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบเหนื่อยล้านะคะ เอ่อ ตัวนี้เนาะ ความหมายก็คือเขาเรียกว่า ชีวิตนะคะ ก็อาจจะมีการหักเหบ้างเนาะ ช่วงนี้นะคะ ใบนี้มันก็จะโยงกันนะ มีการหักเหก็คือ ต้องบางทีก็ต้องเจอเรื่องแบบลึกลับแปลกๆนะคะ จิต จิตจะตกหรือมีการย้ายบ้านย้ายงาน คิดอะไรไว้ก็คาดเคลื่อนไปหมดนะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมี นอก นอกจากนั้นบางทีท่านก็อาจจะมีลางบอกใน ในแบบเซนส์ของท่านเองด้วยนะคะ ช่วงนี้เนาะ อาจจะมีจิตตกคิดมาก ใจไม่มีความสุขนะคะ มีการโยกย้ายหรือการละการล่าช้าเลื่อนออกไป นะคะ เออเดือดทางแต่ว่าทางด้านความรักเนาะก็ไม่ถึงกับขั้นว่าเลิกลาเนาะแต่ว่าก็มีแบบชวนให้ทุกข์เศร้าหมองบ้างนะคะ ในส่วนของในส่วนของใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่ท่านสงสัยช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกันย์เนาะ ก็ ระมัดระวังเรื่องการเดินทาง ถ้ามีเดินทางหรืออะไรเงี้ย พยายามเดินทางให้น้อยลงนะคะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆ ข้าวของเสียหายปรักหักพัง นะคะ ตัวนี้ อืม ไพ่ใบนี้ The Tower นะคะ แต่ว่า จะเป็นผลบวกบางคนถ้าทำงานเกี่ยวกับพวกก่อสร้างหรืออะไรต่างๆ ตกแต่งบ้าน ถ้าท่านกำลังจะก่อสร้างบ้านก็เป็นผลบวกนะคะ ตัวนี้เนาะ อะไรที่มันเกี่ยวกับก่อสร้าง ตึกอาคารเงี้ยเป็นผลบวกหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไม่ได้ข้องเกี่ยวเนาะ มันก็ให้ระมัดระวัง เหมือนกันนะคะ ค่ะ ชาวราศีกันนะคะ ใบที่แปดนะ สิ่งที่ช่วย ส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างนะคะ ถึงแม้ว่าดวงท่านน่ะจะมีเคราะห์หรือว่าคิด อะไรมากนะคะ แต่มันก็ยังมีเขาเรียกว่ามีตัวมาค้ำมาช่วยอยู่นะคะ เป็นคนที่มี sixth sense นะ อาจจะเจอเรื่องลี้ลับบางสิ่งบางอย่างเนี่ย แล้วก็มี magician เนี่ยนะคะ ถ้าได้เดินทางไปไหนอ่ะ เป็นคนมี sixth sense หรือแบบมีความสามารถมีพรสวรรค์ด้านใดด้านหนึ่งอ่ะ ถ้า ถ้า ถ้าท่านคิดท่านเครียดนะคะ ท่านก็เอาพรสวรรค์ของท่านน่ะมาเป็นอาชีพดีกว่านะคะ ช่วงนี้เนาะ ถ้าแบบ ถ้ายังอยู่ในช่วงที่ว่างๆอ่ะนะคะ เอาพรสวรรค์นะคะ หรือว่าสิ่งที่เรียนมามาทำเป็นอาชีพดู ก็จะมีโชคอยู่บ้างนะคะ มันก็ไม่ถึงกับว่าเลวร้ายไปเสียทุกอย่าง นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะ อาจจะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะคะ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ ไพ่ใบที่เก้านะคะ เป็นความคิดภายในใจ เป็นไพ่เดอะซันเนาะ ดูแล้วดวงของท่านนะ ถ้าผ่านเรื่องราวร้ายๆมาแล้วนะ ถ้าชีวิตนะคะ ผ่านเรื่องราว ใบ ใบนี้นะคะ มันก็จะไม่ถึงกับว่าเลวร้าย เพราะว่าเดอะซันมันเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็คือโอกาสมันเขาเรียกว่า ไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ตัวนี้นะ บางคนนะ ถ้าชาวราศีกัน ถ้าแต่งงาน ถ้าอยากช่วงนี้ที่ว่าจะตั้ง ตั้ง ถ้าวางแผนไว้จะมีบุตรนะคะ โอกาส โอกาสมีนี่คือสูงนะคะ เพราะว่าจะมีไพ่เดอะซัน แล้วก็ Empress Empress นี่คือเป็นตัวแทนของคุณแม่ด้วยนะ หรือท่านที่มีลูกอยู่แล้วนะคะ ที่มีบุตร มี มีลูกเนี่ย ตัวบุตรนะอาจจะนำโชคลาภมาให้ได้ด้วยนะ ลองดูนะคะ อ่า เป็นคนโชคดีนะจากบริวารนะคะ ตัวนี้จะ จะมีดวงดีอย่างประหลาดเนาะ อืม จะมีดวงดีอย่างประหลาดนะคะ ก็ต่อให้มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นมา มันก็จะมีสถานการณ์อีกแบบนึง ทำให้สิ่งที่ไม่ดีอ่ะผ่านพ้นไปได้นะ ถ้าเป็นไพ่เดอะซันนะคะ อืม บางคนนี่แบบว่า ได้ลูกดีมีพร จะได้โชคลาภจากบริวารน่ะ ก็คือถ้ามีลูกน้องก็ได้โชคลาภจากลูกน้องนะคะ บุตรหลานหรือว่าลูกของเรา หรือว่าเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ บางคนก็จะประสบความสำเร็จหรือว่าโด่งดังอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ค่ะ ไพ่ของใบที่สิบนะคะ จะเป็นบทสรุปของเหตุการณ์นะคะ เป็นไพ่ราชินีเนาะ เป็นคนที่มีความฉลาดและสติปัญญานะคะ คือ อุ๊ย อาจมีดวงนะ บางคน หรือว่า เออ ลองไปซื้อลอตเตอรี่ดูหน่อยแล้วกันนะคะ ด้าน ด้านการแบบมีดวงเป็นเศรษฐี หรือว่าบางผู้หญิงบางคนนะคะ ช่วงนี้เนาะ มัน มันมีผู้หญิงอ่ะจะดวงเด่นกว่าผู้ชาย ถ้าผู้ชายหยิบได้ใบนี้นะคะ ก็คือจะมีโชคจากผู้หญิงหรือเพศตรงข้าม แต่ถ้าผู้หญิงหยิบได้ใบนี้นะคะ บางคนก็มีอาจจะมีแนวโน้ม มีเกณฑ์ มีบุตรหรือว่าได้ ได้แต่งงาน มีครอบครัวด้านธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกี่ยวกับไร่สวนไร่นาผักพืชผลไม้จะดีนะคะ ก็คือดวงของคุณน่ะ ต่อให้มีเรื่องร้ายๆเข้ามาดูแล้วคุณก็เป็นคนดวงแข็งนะ เพราะว่ามันก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างอะทำให้อุปสรรคของคุณมันผ่านพ้นไปได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ช่วงนี้ อืมค่ะ ก็สรุปของชาวราศีกันย์นะคะ อ่า เรื่องทางด้านเรื่องครอบครัวความรักนะคะ คือถ้าเด่นๆเลยเนี่ย มีโชคลาภจากบริวารนะคะ บางท่านนะ ถ้า ถ้าวางแผนมี มีบุตรมีน้องนะคะ โอกาสที่จะมีก็คือมีนะคะ แล้วก็ได้โชคลาภจากบริวารเนาะ ถ้ามีบุตรช่วงนี้เนาะ บุตรก็จะนำโชคลาภมาให้นะคะ ลองไปซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรไว้ การเงินของคุณนะคะ ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าคุณ คุณเป็นคนเก็บเงินได้เยอะ แต่ว่าบทจะใช้ก็ใช้เยอะเหมือนกันเนาะ ช่วงนี้นะคะ อะไรเด่นมากไหม ไม่เด่นนะ เพราะว่ามันก็จะมีไพ่ตัวเวรกรรมนะคะ ให้เร่งทำบุญสร้างกรรมดีเยอะๆนะคะ ใครทำอะไรก็จะได้แบบนั้น ส่วนความเครียดเรื่องงานเนาะ มันก็จะมีบ้างนะคะ แต่มันก็จะเป็นระยะสั้นๆเนาะ สุขภาพ ก็ อืม ไม่ ไม่ ไม่เชิงแล้วก็แค่อาจจะมีเครียดจิตตกเฉยๆนะคะ อ่า ข้อ ข้อควรระวังเนาะ พวกอุบัติเหตุจากการเดินทางหรืออะไรต่างๆนะคะ ให้เดินทางให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นแล้วกัน นะคะ อย่างอื่น อ่า ถ้าคิดจะทำอะไรนะคะ ก็จะเอาพรสวรรค์ในตัวของคุณเองอะมาทำเป็นอาชีพได้ แล้วคุณอาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบ คำพยากรณ์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ